ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ 1,350 บาทค่ะทุกคน ไปกันต่อ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าอยากดูเรียกพ่อแม่มาดูด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับน้องเรซี่อีกแล้วนะวันนี้เราอยู่ในเว็บของ EZ Slot อีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมค่ะเป็นเกม Thai riverwonder นะ อ่ะเกมนี้อยู่ในค่าย PG นะเกมนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะเออเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเกมนี้กันนะคะ ก็นี้จะเป็น scatter นี่จะเป็น Y นะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ใครอยากรู้มากกว่านี้นะ อ่ะ เข้าไปดูกันได้ที่คลิปกันก่อนที่เคยรีวิวไว้นะทุกคน เราจะมาลองทำการซื้อ free spin เกมนี้นะคะ อ่ะ เราจะซื้อกันที่นะ อ้าว ลงอยู่นะคะ ยังลงอยู่ เราจะซื้อกันที่ 12 บาทนะคะ อ่ะ ไม่ 15 20 บาทนะคะ 1,500 บาทนะทุกคน อ่ะ มีความหน่วงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เน็ตไม่ค่อยจะดีนะ ลงมาอีก อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว อ่ะ หรือเราจะได้แค่4ตัวนะ ได้ทั้งหมด5ตัวนะคะ 14 free spin นะทุกคน อ่ะ ไปเริ่มกันนะคะ เรามาดูกันว่า 14 free spin ของเราจะได้กี่บาทนะคะทุกคน เอ้ย เปิดมาสวย ตัว J มา โอ้โห อะไรกันครับนี่ อะไรนี้ เงียบเหงาเหานอนเชียว เอา คูณบ้างอะไรบ้างนะ เอ้ย ได้วายนะ แต่ได้ไกลเลยอะ เป็นเศร้านะทุกคน อ่ะ 450 บาทจ้ะ เบ็ดนี้นะ เอ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ลงมา อะไรลงมา โอ้ย เสียดายวายไม่ได้ใช้นะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ ยังได้อยู่นะ ยังได้ 10 อยู่นะ เอ้ย เอ้ย free spin สุดท้าย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ซื้อไป 1,500 บาทให้มา 612 บาท อ่ะ โอ้ย มารุ้นกันนะ scatter อีกแค่1ตัวเท่านั้น กับ2ช่อง ฮึบ เอ้ย ไม่ลง <laughs> ซื้อแม่งซะเลยนี่แน่ เออ มา เราต้องเอาทุนคืนนะทุกคน เอ้ย อะไรนี้ อะไรกันครับนี้ เอ้ย วายไปสักไกลเลย ลงมา เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ปลาหมึก เออ สวยงามตามท้องเรื่อง เออเหอะ ฟาดไปอีกจ้า ทำไมตัวคูณเขาไม่ปรับให้เรา เอ้ย ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ 1,350 บาทค่ะทุกคน ไปกันต่อ อีก8สปินเนี่ยกำไรของตานี้แล้วนะ เอ้ย สวยงามนะ J ต้องมา J เออ ยังได้อยู่นะ J ขอ J หน่อย J เออ นั่นแหละ สวยงามนะคะ เอ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ K ตัวแรก เออ ให้มันได้แบบนี้สิ 576 บาทค่ะทุกคน เย้ ไปกันต่ออีก6สปิน ยังได้ A อยู่นะ ยังได้ A อยู่ ฮึบ โอ้ย ไม่เข้านะ อ่ะ มา อะไรจะลงก็ลงมานะ อ่ะ ยังได้ A อยู่นะจ๊ะ เอ้ย จบแล้วนะ ไม่มีอะไรเข้า เออ เออ นั่นแหละ ขอ J 2แถวแรก โอ้ ขอ J นะคะ โอ้ย จบแล้ว <sighs> เป็นเศร้านะ อ่ะ free spin สุดท้ายนะคะ โอเค ได้แล้ว 2,910 บาทนะทุกคน อ่ะ หมุนล้างมันสักหนึ่งทีนะ ไปกันต่อค่ะ เอากำไรกันดีกว่า เอ้ย ให้มันได้แบบนี้ ลงมาอีก โอ้ย วายไม่ได้ใช้ โอ้โห วันนี้เรามากับดวงหรือเปล่า เราน่าจะไม่ได้มากับดวงนะคะวันนี้นะ โอ้โห อีก5สปินสุดท้ายค่ะ โอ้ย ว่ายไปลงสไกลเลยอ่ะ เออ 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 อะไรกันครับเนี่ย เออ ยังได้คิวอยู่ ยังได้อยู่ เออ มะนาว โอ้ย จะเบลอ จะเป็นเบลอนะคะทุกคน เออ คูณ8นะคะ 2,400 ทิปเก๋ยูเลกา อ่ะ เราได้กำไรแล้วนะคะทุกคน เราได้กำไรแล้ว เราได้กำไรประมาณ 1,000 บาทแล้วนะ อ่ะ ขออีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะคะ มาดูกันว่าตานี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะ เออ ยังได้อยู่นะ ได้วายมา อ่ะ ลงมาอีก ไปจ้า คูณ4ไปแล้วทุกคน โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ ขอให้ตัวหน้าเป็น J นะคะ เออ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ได้วายมานะ แต่ไม่ได้ใช้ อะไรกันครับเนี่ย มะม่วง มันคือมะม่วงใช่ไหม <laughs> มะม่วงแหละ อ่ะ อีก6สปินของเรานะคะ โอ้ย ทำไมมันเงียบเหงาจังเกมนี้ อือหือ เออ โอเคค่ะ จริงๆเราก็ได้กำไรกันแล้วนะคะทุกคน แต่ว่านะ เราไม่ยอมเลิกนะ แนะนำนะทุกคนเล่นได้แล้วต้องเลิกนะ วันนี้เรามีเครดิตฟรีมาแจกกันด้วยนะ เป็นเครดิตฟรี เป็นกิจกรรมแจกเครดิตฟรีของทาง EZ Slot นั่นเองนะคะ เออ ได้ 14 สปิน เงื่อนไขกติกาจะเป็นยังไงไปรอดูกันได้ที่ท้ายคลิปเลยนะ เอ้ย เปิดมาก็ไม่สวยเลย เออ ได้อยู่นะ อ่ะ เคมาจ้ะ สวยงาม โอ้ย ไอเหลือง ไอเหลือง คือมะม่วงนะ อ่ะ สวยค่ะพี่สวย เออ หมับเข้าให้นะคะทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องนะ 1,372 บาท 12 สปินที่เหลือนี่กำไรชัวร์ๆนะคะ โอ้โห เงียบเหงาหาวนอนเหลือเกิน อ่ะ โอ้ย ว่ายอยู่ไกลจังเลย มะนาว เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้คิวอยู่นะคะ ข้างหน้าต้องเป็นตัว J แล้วนะ โอ้ เอ้ย เป็นตัว A อ่ะ กำไรแน่นอนนะ โอ้โห ไปสักไกลเลย อะไรกันครับเนี่ย เออ อ่ะ ยังได้อยู่นะคะ เออ แบบนี้สิซาร่า <laughs> ไอ้บ้าเอ๋ย โอ้โห 900 จุกๆ นะคะทุกคน อ่ะ ตัว J มาอีกสักหนึ่งตัว A เอ้ย จะ A หรือ J เอาให้ดี <laughs> อ่ะ ยังต่อ A ได้อยู่ อ้าว ไม่ได้แล้ว โอเคค่ะ 3,200 ไปแล้วนาทีนี้นะ เออ Q Q ตัวแรก Q โอ้โห อ่ะ 1 สปินสุดท้าย โอเคค่ะทุกคน 3,335 บาทถ้วนนะ กิฟเก๋อยู่เล9มากเกมนี้ เล่นกี่ทีกี่ทีก็แตกเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ สำหรับใครนะที่รอคอยกิจกรรมเครดิตฟรีของเราอยู่นั้นนะคะ แค่ให้ทุกคนลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ว่าเจ้าเกมนี้เราได้ free spin รวมกันทั้งหมดกี่รอบนะ ใครตอบถูกนะคะ รับรางวัลเครดิตฟรีจากทาง EZ Slot ไปเลยค่ะทุกคน อ่ะ แล้วใครที่อยากเล่นเกมนี้ตามเขานะ คลิกลิงก์ที่เขาปักหมุดไว้ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ อ่ะ เอาเป็นว่านะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนกับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวีดัสและสวัสดีค่ะ